คุณผู้ชมเราว่ากันด้วยกลุ่มก้อนที่เรือนจำนะคะ อย่างที่กรมราชทัณฑ์ได้ออกหนังสือชี้แจงมาว่ามีผู้ติดเชื้อไป 2,800 ก็ทำให้ตัวเลขรายงานเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวเลขวันนี้พุ่งขึ้นไปเลยอยู่ที่ 4,000 กว่านะคะ เพราะฉะนั้นในรายละเอียดของกลุ่มก้อนเรือนจำเป็นยังไง ต้นตอที่มาที่ไปเป็นยังไง ช่วงนี้เราพูดคุยกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์นะคะ ท่านเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งตอนนี้ท่านเลขาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ค่ะท่านเลขาคะยอดเฉพาะของ2เรือนจำอะค่ะ 2,800 เนี่ยค่ะเป็นการตรวจเชิงรุกที่นับตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคะ
ครับ คืออันนี้ก่อนหน้าที่จะมีการประกาศเนี่ยมีท่านรัฐมนตรีท่านก็มีคำสั่งให้ดูเรื่องของการ ดูแลผู้ต้องขังภายในเรือนจำนะครับก็เลย สั่งการให้ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยใช้เชิงรุกร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขตรวจเพราะเนื่องจากว่ามีผู้ที่ติดเชื้อโควิดในส่วนที่เป็นแดนกักโรคเนี่ยอยู่ด้วยนะครับก็เลยทำให้เกิดมาตรการในเชิงรุกในเรื่องการตรวจตรงนี้ครับ
ครับซึ่งทุกวันนี้ยังรุกอยู่ใช่ไหมครับท่านหมายความว่าเรือนจำอื่นๆก็ยังตรวจอยู่
คือตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานเนี่ยมีการตรวจ แล้ว 100% นะครับสำหรับในเรือนจำกลุ่มลาดยาวตรงบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
ก็เลยได้ผลที่ออกมาใช้เวลาอยู่ 2-3 วันในการตรวจนะครับเพราะว่ามีผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยมีอยู่จำนวน หลายพันคนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
ก็ใช้เวลาอยู่ครับก็พอเมื่อทราบผลมาก็ แจ้งให้ทางพี่น้องประชาชนทราบโดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ได้สั่งการให้แจ้งให้ทราบนะครับ
ครับทีนี้
ตรวจเชิงรุกมา 2-3 วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
ครับ
แสดงว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาตรวจเชิงรุกนี่เป็นเพราะว่าอะไรคะท่านเลขาคะ
ครับ ก็มันก็มีคือผู้ต้องขังที่เวลาไปข้างนอกนะครับหมายความว่ามีการเบิกตัวผู้ต้องขังออกไปที่ศาลนะครับแต่อันนี้ต้องขออนุญาตเรียนก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ เกี่ยวข้องอะไรกับ ทางศาลในมุมเรื่องของการ ติดเชื้อนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ไป ที่ศาลแล้วนะครับแล้วก็ อาจจะมีผู้ต้องขังรายอื่นๆที่เราก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะมันมีผู้ต้องขังที่เป็นทั้งรายใหม่แล้วก็จากที่อื่นด้วยนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการ แพร่ระบาดเรื่องเชื้อตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
แล้วพอกลับเข้ามาเราก็มีเรื่องของการกักโรคแต่พอกักโรคแล้วนะครับมันก็14 วันตามมาตรการที่ทาง กรมควบคุมโรคเนี่ยได้กำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่า
ค่ะ
14 วันแต่ทีนี้พอ 14 วันเนี่ยก็บางคนมันก็ไม่ออกอาการเลยนะครับซึ่งก็เลยมีความจำเป็นต้องสุ่มตรวจเพราะว่าห่วงว่าเกี่ยวกับภายในเรือนจำถ้าหากว่ามันมีการติดเชื้อมากเนี่ยมันก็จะส่งผล ในทาง ไม่ดีมากจนเกินไปครับก็เลยต้องมีมาตรการดังกล่าวครับ
ครับก่อนที่จะถามว่าตอนนี้มีมาตรการอะไรที่รัดกุมบ้างขอถามนิดนึงที่ท่านเลขาบอกว่าตรวจครบแล้ว 100% นั่นหมายความว่าณตอนนี้ผลออกแล้วไม่ต้องมีการตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วทั้งหมด คือครบ2 รอบหมดแล้ว
คือเรื่องการตรวจซ้ำเนี่ยยังคงต้องมีมาตรการในการตรวจซ้ำอีกอยู่ดีนะครับแต่ว่าในช่วงเบื้องต้นที่มีการตรวจแล้วได้ผลออกมานะครับจากทางการตรวจเพราะว่าทางกรม
ครับ
ราชทัณฑ์เราเองเรามีศูนย์เรื่องตรวจโควิดตรงนี้ อยู่แล้วนะครับเพราะนั้น เราก็เลยได้ในเรื่องของการที่ ให้ทางแพทย์กับทางพยาบาลเองเนี่ยเข้าไปตรวจครับ
ครับ
ค่ะท่านเลขาคะ
ครับ
เรื่องของการกักตัวเนี่ยค่ะ ในหนังสือชี้แจงเมื่อวานนี้บอกว่าผู้ต้องขังเข้าใหม่จะมีการแยกกักตัวอย่างน้อย 21 วันสรุปแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยเรากัก
ครับ
14 หรือ 21 วันคะ
คือเดิมเนี่ยตามมาตรการเนี่ยเรากักอยู่ 14 วันนะครับแต่ทีนี้เรามีความ สงสัยแล้วก็เราเลยมีความสงสัยนะครับท่านรัฐมนตรีท่านก็เลยคิดว่ามันควรจะเพิ่มเรื่องของการกักโรคให้มากขึ้นเพื่อดูซ้ำอีกทีเพราะเนื่องจากว่ากรณีดังกล่าวเราไม่รู้ว่า เชื้อโรคเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้มันอยู่ในช่วง14วันเนี่ยมันจะพ้นหรือไม่ท่านก็เลยคิดว่าการขยายเวลาไปก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ต้องขังรายอื่นๆด้วยนะครับสำหรับผู้ต้องขังที่ ออกไปข้างนอกหรือว่าเป็นผู้ต้องขังใหม่ที่เข้ามาในเรือนจำครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีมาตรการอะไรที่1 2 3 4เด็ดขาดว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดระลอกนี้ได้ครับ
คือต้องกราบเรียนนี้ครับว่าเดี๋ยวเวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านจะเปิดการแถลงข่าวนะครับที่กรมราชทัณฑ์นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนและทางสื่อมวลชนได้รับทราบว่าทางกรมราชทัณฑ์ดำเนินการ อะไรไปแล้วบ้างนะครับ1 2 3 4ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มาตรการในการที่จะ ใช้ในการรักษามาตรการในการที่จะดูแลผู้ต้องขังภายในเรือนจำท่านจะมีแถลงข่าวตอนบ่าย 2 โมงเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านเลขาค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะเดี๋ยวจะรอฟังตอนบ่าย 2 โมงนะคะทีนี้ถ้าเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะพอดีว่าก็เป็นข่าวที่คนให้ความสนใจมากเลยค่ะท่านเลขาเอาเบื้องต้นก่อนได้ไหมคะว่าตอนนี้มีการแยกตัวของผู้ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อเนี่ยเราแยกกันยังไงคะ
ครับ ครับ จากที่ได้รับรายงานเวลานี้เนี่ยเรามีส่วนที่เป็น แดนโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการรักษาตัวผู้ป่วยที่เราแยกกักและแยกพื้นที่ไว้แล้วนะครับแล้วก็ เพิ่มในส่วนที่เป็น เตียงสนามเข้าไปในอีกประมาณ 1,000 กว่าเนี่ยนะครับซึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้ นำคณะแล้วก็เข้าไปเพื่อไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่รองรับผู้ป่วยนะครับซึ่งก็ เรา ในเวลานี้เนี่ยเราก็จะมี ของในส่วนของโรง เขาเรียกว่าแดนพยาบาลของทางราชทัณฑ์เองเนี่ยในเรือนจำเองก็มีอยู่นะครับในเวลานี้เราก็ดูแลผู้ต้องขังแล้วก็ได้รับรายงานในขณะนี้เบื้องต้นก่อนครับว่า ผู้ต้องขังที่ ได้รับเชื้อเนี่ยก็ยังไม่มีอาการรุนแรงอะไรครับ
ครับแสดงว่าตัวเลขนะตอนนี้ที่ออกมา 2,800 กว่าคน 2 เรือนจำใหญ่ๆไม่มีใครอาการโคม่าไม่มีใครอาการหนักน่าเป็นห่วง
ครับ ตอนนี้ในเบื้องต้นตอนนี้ยังครับเพราะว่า มีการตรวจแล้วก็อย่างที่กราบเรียนนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันมี ผู้ป่วยที่ มีอาการเริ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับทางคุณหมอเนี่ยเขามีวางแผนในเรื่องของการให้ยาก็ตามในเรื่องของการรักษาหรือในที่สุดถ้าเกิดว่ามันมีอาการเจ็บป่วยหนักเนี่ยก็ อาจจะต้องส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มมากขึ้นครับแต่ในเวลานี้เนี่ยจากที่ได้เรียนมาเราก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะรองรับเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วครับ
ครับ
ค่ะท่านเลขาคะถ้าลองเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้ออย่างเช่นตอนนี้ตัวเลข 2,800 เราแยกเป็น 1,100 กับ 1,800 ใช่ไหมคะถ้า 1,100 คือในทัณฑสถานหญิงกลางอย่างตัวเลข
ครับ
1,100 เนี่ยค่ะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดคะ
ครับ คือ ในหญิงกลางนี่ผมไม่แน่ใจอัปเดตตัวเลขนะครับแต่ ก็มีหลักไม่น่าจะต่ำกว่าสัก 4,000 โดยประมาณนะครับสัก 4,000 ได้แต่ว่า
ก็1 ใน 4
อย่าลืมว่าในเรือนจำในแต่ละที่เนี่ยมันจะมีแดนของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแดนแต่ละแดนเนี่ยมันก็จะมีจำนวนผู้ต้องขังเนี่ยแตกต่างกันไปครับมันไม่ได้หมายความว่าอยู่ในพื้นที่ในนั้นก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็จะเปรียบเสมือนกับพื้นที่ของผู้ต้องขังที่มีการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะอยู่เป็นแดนๆไปอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในที่ประชุมของทางด้านกระทรวงยุติธรรมตอนนี้มีเรื่องอะไรที่เป็นห่วงที่สุดไหมครับมีเรือนจำที่อยู่ในโซนอื่นๆมีโอกาสจะเกิดขึ้นแบบนี้ไหมครับ
คือต้องเรียนให้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพื้นที่ที่มันจะเป็นพื้นที่มีโรคโควิด -19 ระบาด มากอยู่ในเวลานี้ก็คงจะเป็นกรุงเทพมหานครที่เกิดขึ้นนะครับส่วนที่เคยเกิดขึ้นอย่างเช่นในนราธิวาสเนี่ยก็ตอนนี้ก็มีตัวเลขกลับมาเป็นศูนย์แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทางเชียงใหม่ก็ลดลงนะครับแล้วก็ ในที่อื่นๆเนี่ยได้รับรายงานมาก็มีบ้างเช่นเป็นผู้ต้องขังใหม่ที่เข้าไปนะครับแต่ก็ไม่ได้มากอะครับมันในกรุงเทพอาจจะเป็น
ค่ะ
ผู้ต้องขังที่มี พบเชื้อมากมากที่สุดครับ
ครับคือผมทราบมาว่าตอนนี้นี่คือระบบงดเยี่ยมถูกไหมครับงดญาติเยี่ยมแน่นอน
ครับครับใช่ครับ
เพราะว่ามีการระบาดโควิดระลอกนี้แต่เห็นว่ามีการเยี่ยมกันผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรตอนนี้ถ้าญาติผู้ต้องขังรู้สึกเป็นห่วง
ครับ
ญาติของตัวเองที่อยู่ในเรือนจำแล้วเขาอยากจะติดต่อสื่อสารเนี่ยเขาเยี่ยมยังไงได้บ้างครับท่าน
คือในเวลานี้เนี่ยช่องทางแรกก็สามารถที่จะ โทรติดต่อที่ทางเรือนจำได้โดยตรงนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ญาติผู้ต้องขังเองมีไลน์กับทางเรือนจำอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ทางเรือนจำก็จะอัปเดตในส่วนที่เป็นญาติผู้ต้องขังเนี่ยให้รับทราบนะครับส่วนในกรณีที่ มีการนัดเรื่องของการเยี่ยมผ่านวิดีโอไลน์นะครับอันนี้จะเป็นการนัดอยู่แล้วนะครับในเรื่องการนัดตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางเรือนจำเองวันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็จะแถลงข่าวให้ทราบนะครับแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะได้ทราบข้อมูลข่าวสารของญาติผู้ต้องขังเองเนี่ยนะครับทางเรือนจำก็จะ
ค่ะ
รายงานให้ทราบครับ
ค่ะท่านเลขาคะขอถามถึงเป็นภาพรวมหน่อยนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่ในเรือนจำเนี่ยค่ะสภาพตอนนี้ค่ะมีความแออัดหรือว่ายังไงบ้างคะ
ครับ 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 คือปัจจุบันไม่แออัดแล้วครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการ ผู้ต้องขังเองที่มีการพ้นโทษออกมาเนี่ยมีจำนวนพอสมควรนะครับแล้วก็มีการติด PM ตามมาตรการที่ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่าน มีเรื่องของการพักโทษติด EM ออกมาเนี่ยนะครับเพื่อ ระบายผู้ต้องขังที่มีโทษที่เหลือน้อยนะครับออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้เป็น
ค่ะ
ปัญหานะครับก็เอาออกมาจากทางเรือนจำตอนนี้เนี่ยทางเรือนจำไม่ เรียกเรื่องความแออัดเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วครับครับ
ค่ะท่านเลขาเล่าให้ฟังได้ไหมคะเราแยกเป็นห้องเล็กห้องใหญ่อยู่กันกี่คนยังไงบ้างอะคะคร่าวๆอะค่ะ
คือคงได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเรือนจำเนี่ยแต่ละที่มีขนาดแตกต่างกันครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานคร ที่เราจะคุ้นเคยกันอยู่เนี่ยนะครับก็ในแดนเนี่ยมี8แดนนะครับเพราะนั้นมันก็จะมีพื้นที่ ของการควบคุมตัวผู้ต้องขังเนี่ยอยู่ในจำนวน แต่ละพื้นที่ก็จะมีหลักร้อยก็มีนะครับแล้วก็มีบางที่ใหญ่หน่อยก็จะเป็นบางแดนหลักพันก็มีครับแต่ก็จะมีอยู่เราๆประมาณนี้อยู่แล้วครับ
ครับ เดี๋ยวรอการแถลงอย่างเป็นทางการช่วงบ่ายวันนี้เพราะที่คนอยากรู้มากที่สุดคือมาตรการที่จะควบคุมนะครับแล้วก็อยากจะรู้ความเป็นตายร้ายดีของ
อืมค่ะ
ครับ
บรรดานักโทษที่อยู่ในเรือนจำด้วยขอบพระคุณท่านเลขานะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านเลขา
ขอบคุณ
ได้ครับ
คะ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับครับสวัสดี
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยถ้าเอาเฉพาะเรือนจำพิเศษกรุงเทพผมฟังจากคุณสรยุทธ์เนี่ยคุณสรยุทธ์บอกว่าจำนวนที่ติดเนี่ยประมาณ 1,800 เนี่ย คิดเป็นประมาณเกือบ1 ใน 3ประมาณเกือบ1
อ๋อ1 ใน 3
ใน 3อยู่เฉพาะของบริเวณนี้นะ
ถ้างั้นคือแยกกันใช่ไหม
ครับ
1,800 คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพ1 ใน 3เมื่อกี้นี้ท่านเลขาบอกว่าถ้าเป็นทัณฑสถานหญิง1 ใน 4ประมาณ 25% เพราะฉะนั้นแต่ว่าเดี๋ยวรอดูแบบชัดๆตอนบ่าย
ประมาณนั้น
2อีกทีแล้วกันนะคะ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเขาคือนักโทษแต่เขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่แค่เข้าไปรับโทษที่เขาเคยทำผิดวันหนึ่งเขาก็จะได้ออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับเราทุกคน
ใช่นี่เราก็เป็นห่วงไงว่าถ้าสมมติเขาอยู่กันใช่ในนั้นน่ะคือถ้าแออัดแต่ว่าท่านบอกว่าไม่ได้แออัดอะไรมีการปรับแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นชีวิตของเขาก็สำคัญ เดี๋ยวเรารอดูแถลงกันช่วงบ่ายวันนี้จากคุณสมศักดิ์เทพสุทิน